อ่ะ เก็บสีแดงค่ะเนี่ย เก็บสีแดงเห็นไหมเนี่ย เก็บ อืม
Baba.
อืม นี่นี่นี่เอาสีแดงค่ะเนี่ย ดีนะ pick the red one นี่เอาสีแดงนะลูกเนี่ย this one ค่ะ
What did he?
No, this one, this one สีแดง good girl อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วย อืม นี่ นี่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 สีแดง อ่านั่นแหละ
Yeah.
อืม อืม อันนี้ด้วย
Yay!
อันนี้ด้วย อืม อ่ะ อ่ะ อันนี้ด้วย อืม อืม อ่ะ อ่า good girl อ่ะ That's it อ่ะ อืม อันนี้ด้วยลูกอ่ะ เก็บมะเขือเทศกันนะคะทุกคนอ่ะ โอ้อันนี้มันเสียแล้วลูกมันระเบิดแล้วเนี่ย Oh, it's gone off now.
Tita.
It's gone off now. It's okay. Throw that away. อืม It's okay.
Daddy.
Dirty. Good girl. เอาไปให้เอาไปให้ลุงแคทไป Give to Auntie Cat and Uncle Tony. อืมไป Give to Uncle Tony and Auntie Cat นะคะ เอาไปให้คุณลุงคุณป้าข้างบ้านนะคะ You
Oh, tomatoes.
got something for you.
Oh, thank you, princess.
Oh, tomato.
Are they for Auntie Kathy?
Are you gonna give to Aunt? เก็บสีแดงนะคะ That one เนี่ยอยู่นี่ค่ะ See นี่สีแดงเก็บสีแดงก่อน
Wait.
อืม red ดึงดีๆนะ มะเขือเทศที่ลุงลอยให้ให้มาปลูก
Daddy. Daddy, Mommy.
ได้เก็บกินกันแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนแม่ตามไม่ค่อยได้ทำคลิปมาเลย ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนค่ะ เพราะว่ายุ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะไม่หายไปนานขนาดนี้แล้วค่ะ
Daddy, serious, that's not.
Daddy ทำอะไรคะ Daddy เช็ดไม้กอล์ฟนะคะ ล้างไม้กอล์ฟคลิปนี้แม่ตามขอลาไปก่อนนะคะ อากาศดีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะดีน่าสวัสดีค่ะดีน่าดีน่าสวัสดีค่ะยังไงลูกสวัสดีค่ะยังไงคะทุจ้ายังไงคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบกล้องแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยทำเป็นหลบกล้องเขินกล้องแล้วฮอตฮอตฮอต วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศหลังบ้านมาฝากค่ะทุกคนเมื่อคืนลมแรงมากเลยค่ะ ดูสิคะ ลมแรงพายุเราเจอหางพายุ จากอเมริกาเนาะพายุเอ่อเฮอริเคนจากอเมริกาเนาะต้นไม้หลังบ้านล้มเลยค่ะดูเดี๋ยวตามจะตัดออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเข้าปลูกลงอีก เย้นะคะ สบายดีกันนะคะ ทุกคนแม่ตาไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาเมาส์มอยนะเล่าให้ฟังว่าเราหายไปไหนกันมานะคะดีน่าจะออกข้างนอกเหรอลูกใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อโค้ทก่อน เริ่มหนาวแล้วค่ะทางนี้ เดี๋ยว daddy จะออกไปตีกอล์ฟหรอก daddy ไปเล่นกอล์ฟนะคะ ดีน่าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเออเอา bye bye ค่ะอืม
Wow.
no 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 no.